สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม วันนี้พ่อกอหญ้าพามาเบิงแปลงมันมากับพ่อใหญ่ที่หลอดครับ ซึ่งบ่มั่นใจนะครับว่าเป็นมันพันธุ์ใด แต่ว่าเบิงเขาโค้งน่ะสิเป็นระยอง72นะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่า81แต่ว่าพ่อกอหญ้าก็เลย ว่า มันบ่แม่นมัน81นะครับ น่าจะเป็น72เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาขุดเบิงหัวมันครับผม คลิปนี้เฮาสิมาเบิงว่า มัน เดือนละ ต้นสูงพี่น้องต้นสูงแห้ง เหมาะสำหรับการใช้เป็นท่อนพันธุ์ในการปลูกเครื่องปลูกมันนะครับ <laughs> ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับ เดี๋ยวสิมาขุด คุยมาเบิงหัวมันนะครับ บ่หลายนะครับ ขยายพันธุ์อยู่แปลงนี้ นี่ครับ บางต้นก็แตกงาจังซี่พี่น้องแตกงาสามงามสามงาม ซึ่งจากเปรียบเทียบในหนังสือมันก็สิประมาณว่าเป็น มันระยอง72หรืออาจจะบ่แม่นนะครับเพราะก็หยาบ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าบางคนก็ว่าเป็นมันเกล็ดมังกรบ่แต่น่าจะบ่แม่นนะครับ เกล็ดมังกรบ่ได้เป็นลักษณะคือนี่
มัน3 เดือน
ห่วยมันบ่แม่น3 เดือน <laughs> ครับผม
โอ้มันก็สิหลายเดือนอยู่ มีหัวบ่
มีมันอยู่เลิกๆขวดอ้อมเลย เดี๋ยวพามาเบิงชัดเจนครับ
จะโดดแล้ว
ครับ ก็หญ้าแล้วครับ เพิ่นเอามาขยายไว้ เป็นสายพันธุ์ที่เราไม่แน่ใจนะครับ ปลูกไว้ มันงามนะครับผมพี่น้อง งามดี เราจะคุยดูนะครับ ประมาณจะ5 เดือนและมันแปลงนี้เนาะ
แม่น
น่าจะพร้อมขางกันกับมันพวงเพชรข่อยแปลงขางวัดบ่
ประมาณนี้แหละ อยู่นี่นะบ่
รุ่นนี่บ่
เออรุ่นเดียวกัน
ประมาณ5 เดือน
แต่นี่บ่
กว่าๆแล้วมั้งครับ
โอ้คือเลือกแท่น ไถเลือกโพด
มาขุดเบิ่งพี่น้องมันสิมีจักหัวครับดกบ่
โอ้ดกได้
เพราะว่ามันคุ้มกันแห้งนะครับ โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ น่าจะมีประมาณจัก2 สันแล้วมันหัวมันนี่
ดีลงเลย
อุ้ย กำลังสวยเลย
น่ะ โอ้อ่อมเลยเนาะ
ลักษณะสีหัวมันแบบนี้นะครับหัวสดตันตัวไรจะค่อนข้างดีแต่พี่น้องแต่โบแมนมันสายแปลงแน่นอนครับผม โยกเบิ่งดูลงหลอดจับเงามันไกลๆโยกเบิ่ง
ยังอีกสั่นหนึ่ง
โอ้แน่นนี่มันสิมีอีกสั้นหนึ่งอยู่ใต้
ยังติ
เดี๋ยวลองนับเบิงเฉพาะที่เฮาเห็นนี่แหละซะก่อน ว่ามีจักหัวเอา อันนี้เฮาติ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
3
โอ้เนี่ย13
14กับต้นนี่แค่มือเจ้านับแต่ตัวหน่อยไปก่อนเลย้
นี่เนาะ โอ 14แล้ว โอ้เบิด
น่าจะได้อยู่ เอาตีคร่าวๆครับ14 15หัว เพราะว่าน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าโยกเบิ่งเหงามันแล้วมันยังแน่นๆอยู่พี่น้อง ชั้นหนึ่งก็น่าจะบ่เกินจัก 2-3 หัวดอก
หัวใหญ่บ่จักอยู่ลุง
กะเล่าๆนี่พี่น้อง
45
ประมาณ14-15หัวครับแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ มันพันธุ์พวงเพชรนะครับ
16
หัวจะอยู่เล่าๆเดียวกันนะพี่น้องความใหญ่เพิ่นนะครับ
เจ้าได้อยู่ มันคัน
6 6เห็น16
ประมาณ16 17หัวเฉลี่ยอยู่ที่15ต้นมันแต่ละต้นก็ค่อนข้างซ้ำกันนะ ขนาดสิอยู่ประมาณ15 16หัวครับพี่น้อง
ไก่มันหนักด้วยกัน
ค่อนข้างสวยอยู่ ล่ำกะคักพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยปลูกเครื่องนี่เจ๋วเลยนี่
ขาย พอแถวนี้เฮาส่วนมากขายล้านนะครับบ่ค่อยเดี๋ยวไปลงแปลง ขายล้านเฮาก็ เน้นที่หัวสด
ขนาดว่าห่างๆ
ว่าตันต่อไรมันพันธุ์ใดสูง
บ่ห่างเถอะเนาะ
ว่ามีเศร้าจัง ว่า
ไม่30แบบ
บ่ฮอด
<coughs> บ่ฮอด
เพราะว่ามีเศร้า
เถียงตะลับเม็ดอีกแล้ว <laughs>
ถ้าละเม็ดมันยังอยู่นะช่วงเรื่องมันโหดเขา
ระยะร่องก็สิอยู่ประมาณจัก เมตร20 30นี่แหละครับบ่เกินนี้
มันแตกเขาง่ายนะ
ระยะต้นก็ประมาณจัก น่าจะ6-70พุ่นแหละเนาะ60-70เซนครับระยะต้นมัน
60
แต่ว่าเป็นที่ต้นพันธุ์ค่อนข้างสูงใหญ่แบบนี้นะครับถ้าสิให้ดีก็ปลูกอยู่80เซน ขึ้นไปนะครับ น่าจะเหมาะ
ตรง
เพราะว่าการสังเคราะห์แสงอิหยังมันก็น่าจะดีนะพี่น้อง
ถ้าตัวได้เกิดก่อนเกิดรุ่นอยู่ในนี้นั่น บ่ทัน
มันหักอันนั้น
มันหางแล้วมันลำน้อยดิตัวลำที่หักออกก็ได้
หมาเตะเที่ยวเตะมันปงมาเข้าละหัก
มันเกิดบ่ทัน
เตะแต่น้อยๆมันก็เลยน้อยเลย
เออบ่ใหญ่ดอก
หาครับพาพี่น้องมาเบิงซ้ำนี่ครับแปลงนี้
แล้วมาหน่อยน้อยๆจังซี่ หมอว่า81เอาไปขยายมันดู แม่นบ่
แต่ว่าสีกันใบมันก็คือ81
คือเนาะ 81มันบ่นี่ตัวนี้
ฝากพี่น้องเบิ่งนำครับผมว่า ผู้ใดฮู้ก็บอกมาแหน่ว่ามันเป็นมันพันธุ์หยังครับ <laughs> เพราะกอหญ้าก็บ่ค่อยชัดปานใดนะครับสำหรับมันพันธุ์นี้
สูงคักสูงแน่
มากับพ่อใหญ่ที่หลอดขวดจนมือเลิกครับ
ครับผม สวัสดีครับ
คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปจากเรานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับกินข้าวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ